สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะจะได้กินอาหารดีนะคะ วันนี้จะได้กินอาหารดีนะคะ อาหารสุดยอดเลยนะคะ คืออะไรนะคะนี่ค่ะ คือไข่ต่อนะคะ เรียกว่านางต่อนะคะ บางคนก็จะเรียกไข่ต่อ บางคนก็จะเรียกนางต่อนะคะ ก็จะเป็นต่อนี้ก็คือเป็นต่อนอนกลางวันนะคะ เขาเรียกว่าต่อนอนเว้นเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อื้อหือน่าทานจังเลยนะคะ นี่นะคะ เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาแกะ โอ้เป็นชั่วโมงเลยนะคะกว่าจะได้นะคะ แกะออกทีละตัวทีละตัวนะคะ แกะหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตอนนี้แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถ้าตัวนางนะคะ ตัวนางมันมันนี่ค่ะ ตัวนางนี่มันมันอร่อยอร่อยตัวนางแบบนี้นะคะนี่ ตัวนางแบบนี้จะมันอร่อยนะคะ ค่ะ ถ้าเป็นตัวแบบนี้ก็มันจะไม่ไม่อร่อยเท่าตัวนางแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวนางแบบนี้โอ้โห มันค่ะ ทานกับข้าวนะคะ ค่ะ ทานข้าวก็คำละตัวสองตัวนะคะ อิ่มนะคะ เป็นอาหารชั้นดีนะคะ เรียกว่าอาหารชั้นดีราคาแพงด้วยนะคะ นี่ค่ะ กิโลละถ้าขายนะคะ โอ้กิโลละพันนะคะนี่นะคะ กิโลละพันเชียวนะคะ ไม่ใช่ราคาถูกนะคะ กิโลละพันขีดหนึ่งก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะหนึ่งขีดก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณอยู่สองขีดนะคะนี่สองขีดก็สองร้อยบาทประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้สองขีดหรือว่าสามขีดเนาะกี่ขีดเนาะไม่ได้ชั่งดูนะคะ เราประเมินนะคะ ประเมินว่าประเมินว่านี่ข้อครึ่งนี้ไปนี่หนึ่งขีดถูกหรือเปล่าเนาะนี่นะคะ อันนี้ก็ขีดหนึ่งฝั่งตรงนี้ก็หนึ่งขีด นี่คือประเมินนะคะ นี่ค่ะ มันใช่หรือเปล่านะ ขีดหนึ่งมันจะได้เยอะขนาดนี้หรือเปล่า ก็ได้เยอะนะเพราะมันเบาๆนะคะ นี่มันเบามันก็ต้องได้เยอะมากล่ะ มันไม่ได้หนักนะนางต่อไข่ต่อเนาะเดี๋ยวจะเลือกเอาออกก่อน เอ๊ยยังเลือกออกไม่สุดหมดเลยนี่นะคะ เอาฟังตุ๊กแกร้อง อ๋อโอ้ได้ยินไหมคะเสียงตุ๊กแกร้องนะคะ แปลเอาเด้อ เสียงตุ๊กแกร้อง ตุ๊กแกบ้านย่าหนิงนะคะ ค่ะ มันก็อยู่นี่ของมันตั้งนานแล้วนะคะ มันก็ถึงเวลาร้องมันก็ร้องเนาะ อ่ะ แล้วก็มาฟังเสียง ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรมันนะคะ มันก็เปลี่ยนบรรยากาศให้มาร้องให้เราฟัง จะเพราะหรือไม่เพราะก็ยังไงแหละเนาะ เพราะมันอยู่กับเรามาตั้งแต่ปลูกบ้านนะคะ ตุ๊กแกอยู่ที่นี่นะคะ ไม่ได้ขายไม่ได้อะไรค่ะ ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ ตุ๊กแกก็มาอาศัยอยู่ตรงนี้ที่บ้านนะคะ ค่ะ มันก็อยู่กับคนแล้วล่ะค่ะ เพราะเราไม่ได้รังแกมัน พอถึงเวลาร้องมันก็ร้องอย่างนี้แหละค่ะ ก็ให้เราฟัง เราก็จะได้ฟังเปลี่ยนบรรยากาศมั่ง เอาตุ๊กแกร้องนะคะ เมื่อกี้ตะกี้นี่ร้องกี่รอบนะ นับได้เหมือน แปดครั้งที่ชัด ครั้งที่สอง แต่แต่นี่ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ <laughs> โอ้ โอ้ยนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูนางต่อไข่ต่อแล้วต่อนะคะ ค่ะ เผื่อจะแกะได้นะคะ วิธีการแกะเราก็ค่อยๆแกะออกจากเปลือกนะคะ ค่อยๆแกะออกนะคะ นานทีนะคะ ถึงจะได้กินนางต่อไข่ต่อนี่ ค่ะ ปีนี้ได้กินปีละหนึ่งปีได้กินประมาณสองครั้งนะคะ ค่ะ สองครั้งหรือว่าสามครั้ง ถ้าสามครั้งนี้ได้กินเยอะ ถ้าสองครั้งนี้ก็คือปกติ ปีนี้คงจะได้กินนึกได้ว่าสองครั้งนี้นะคะ ค่ะ ก็มีเด็กนะคะ เขาก็ไปหา ไปหาได้เนาะ ค่ะ ชาวบ้านใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ เขาก็ไปหาได้แล้วเขาก็มาแบ่งขายให้นะคะ ค่ะ ก็แบ่งกันกินนั่นแหละค่ะ ถือว่าแบ่งกันกินด้วย ไม่ใช่ว่าขายหรอกเนาะ ถ้าขายมันก็คงจะตกราคาเหมือนว่านั่นแหละค่ะ ก็สองร้อยบาทนะคะ กองนี้จะหนึ่งร้อย กองนี้ก็จะหนึ่งร้อยนะคะ ก็ประมาณสองร้อยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเอาไปขายที่ตลาดนะคะ ถ้าเราไปขายที่ตลาดนะคะ ก็เราก็จะขายประมาณนี้นะคะ ค่ะ กองละร้อย สองร้อยบาท ประมาณนี้ ค่ะ ถ้าส่งนะคะ ถ้าส่งนี้มันก็เป็น ห้าร้อยบาทนะคะ เพราะว่าจะได้ส่งไปทางเย็นนะคะ ค่ะ ห้าร้อยบาทก็ไม่ได้ส่งทุกวันนะคะ ค่ะ ก็ต้องเลือกเวลาส่งด้วย ว่างวันไหน หรือว่ามีเพื่อน ที่จะเข้าไปส่งในเย็นแล้วก็ฝากเขาไป ถึงจะได้ส่ง ถ้าเราจะวิ่งไปส่งแค่ นางต่อหรือไข่ต่อนี้ก็ไม่ไหวนะคะ ค่ะ เพราะว่าที่ส่งก็คือที่สกลนครนะคะ เราก็จะไม่ไหว ค่ะ นี่ค่ะ บ้านเรานะคะ หากินก็ ง่ายอยู่ค่ะ หากินง่ายอยู่ มีได้กินทุกอย่าง ค่ะ ได้กินนางต่อไข่ต่อ เดี๋ยวก็เห็ดเผาะออก เนาะ เดี๋ยวก็เห็ดละโงกออก เห็ดเผาะออก แกงเห็ดรวมมิตร โอ้โหนะคะ นี่ก็อร่อยมากๆเลยละค่ะ แกงเห็ดรวมมิตรตอนสายๆเที่ยงๆนะคะ สุดยอดนะ นางต่อนี้นะคะ เราจะใช้ยังไงกิน เราจะทำยังไงกินเลยคะ เราก็จะออกกินนะคะ ค่ะ นี่ก็ ใส่ผักอีตูนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็รังต่อนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ยทำไมถึงมัวจังวะ รังต่อมาเกิดที่บ้านนะคะกำลังสร้างรังอยู่ในบ้านนะคะ นี่คือเสาบ้านนะคะ บ้านของย่านะคะ ค่ะรังต่อก็มาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรเนาะมันกลิ่นไข่ต่อหรือยังไง นี่ค่ะ มันก็สร้างเร็วมากนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันนอนหรือเปล่าเนาะ มันคงจะนอนนะคะ ตอนนี้นะคะนี่ค่ะ มันสร้างเรื่อยๆนะคะ จากที่เล็กๆ มันโตแล้วนะคะนี่ค่ะ มันมาอยู่ในบ้านเลยนะคะ มาอยู่ในบ้านเลย ก็คงจะเป็นต่อโชคต่อลาภนะคะ เราก็จะไม่ทำอะไรเขาหรอกค่ะ ปล่อยให้เขาอยู่นี่เลยค่ะ เขาคงจะเอาโชคมาให้นะคะ เพราะบางคนเขาจะ ไอเอารังต่ออย่างย่ามีรังต่อ รังต่อล้างอยู่สองรังข้างล่าง แต่นี่ต่อจริงนะคะ ต่อจริงๆเลย มาทำรังอยู่ที่บ้านเลยค่ะ เรียกว่าต่อเงินต่อทองนะคะ นี่ค่ะ มหัศจรรย์ไหมคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจากเล็กเป็นใหญ่แล้ว ตอนนี้สงสัยนอนอยู่ค่ะ เราก็กลัวอยู่นะคะ กลัวเขาจะมาต่อยเรา แต่เราก็จะทำที่กั้นไว้ค่ะ ทำที่กั้น เอามุ้งมากั้นไว้ ให้เขาออกไปด้านนู้น เราก็อยู่ฝั่งนี้ นะคะ เพราะเขามาต่อเงินต่อทองให้เรา เขาเรียกว่าตัวต่อ ตัวต่อมาอยู่ที่บ้านนี้ ถือว่าสุดยอดเนาะ ไม่มีใคร เคยได้มั้งเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ